น้ำป่าหลากที่น้ำตกแม่เตียอุทยานแห่งชาติออบหลวงทำให้นักท่องเที่ยวติดค้าง การประกาศปิดชั่วคราวเพื่อความปลอดภัย น้ำป่าหลากที่น้ำตกแม่เตียในอุทยานแห่งชาติออบหลวงจังหวัดเชียงใหม่ได้รับผลกระทบจากฝนตกหนักต่อเนื่อง ซึ่งก่อให้เกิดน้ำป่าหลากที่น้ำตกแม่เตียและทำให้ระดับน้ำสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว นักท่องเที่ยวติดค้างกว่า ยี่สิบ คนที่อยู่บริเวณน้ำตกไม่สามารถข้ามกลับได้ทีมกู้ภัยและเจ้าหน้าที่อุทยานได้รีบเข้ามาให้การช่วยเหลือ ซึ่งเป็นการประเมินสถานการณ์และจัดเตรียมอุปกรณ์เพื่อการกู้ภัย ประกาศปิดชั่วคราวอุทยานแห่งชาติออบหลวงได้ประกาศปิดแหล่งท่องเที่ยว น้ำตกแม่เตียชั่วคราวเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวโดยห้ามเข้าท่องเที่ยวตั้งแต่วันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนกว่าสถานการณ์จะกลับสู่ปกติ ฝนตกต่อเนื่องที่ดอยอินทนนท์พบว่ามีฝนตกสะสมมากที่สุดถึง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด มิลลิเมตร ที่กิ่วแม่ปานและหน่อยผาตั้งบนดอยอินทนนท์อุทยานแห่งชาติอินทนนท์ได้ส่งเจ้าหน้าที่เพื่อแนะนำนักท่องเที่ยวให้หลีกเลี่ยงจุดเสี่ยง แนวทางการปฏิบัติในสถานการณ์เช่นนี้เป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับการจัดการท่องเที่ยวและความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวการประกาศปิดชั่วคราวเป็นการดำเนินการที่เหมาะสมแต่การประกาศนี้อาจกระทบต่ออุตสาหกรรมท่องเที่ยวและเศรษฐกิจในพื้นที่ดังนั้นการจัดการและการตัดสินใจในกรณีเช่นนี้จึงเป็นเรื่องที่ต้องพิจารณาให้ดีและอาจเป็นประเด็นอภิปรายที่น่าสนใจสำหรับการพัฒนาการจัดการท่องเที่ยวในอนาคต และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่คนมักพลาดการประกาศปิดแหล่งท่องเที่ยวชั่วคราวอาจเป็นการดำเนินการที่เหมาะสมในบางครั้งแต่มันก็สามารถกระตุ้นให้เกิดการสนทนาและความคิดเห็นต่างๆออกมาได้อย่างเช่นควรประกาศกี่วันที่จะปิดควรประกาศในเวลาใดการประกาศนี้มีผลกระทบต่ออุตสาหกรรมท่องเที่ยวและเศรษฐกิจของพื้นที่อย่างไร การจัดการความเสี่ยงและความปลอดภัยสำหรับนักท่องเที่ยวจะเป็นอย่างไรคุณคิดว่าการประกาศนี้เป็นการดำเนินการที่เหมาะสมหรือไม่คุณมีความเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการจัดการท่องเที่ยวในสถานการณ์เช่นนี้อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นของผู้อ่าน